ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เรา พูดถึงการที่เราให้ ประจุไฟฟ้าซึ่งก็คืออิเล็กตรอนเคลื่อนที่โดยการใส่สนามไฟฟ้าเข้าไปนะครับ คำถามก็คือมันมีวิธีไหนบ้างนะครับในการใส่สนามไฟฟ้าเข้าไปในตัวนำนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับคือการใช้สิ่งที่เรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นการสร้างพลังงานทางไฟฟ้านะครับ โดยใช้ปฏิกิริยาเคมี นะครับ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงกลไกการทำงานของแบตเตอรี่นะครับ เราแค่จะบอกว่า เวลาที่เรามีตัวนำไฟฟ้านะครับ แล้วเรา อยากจะให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในตัวนำไฟฟ้าเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่นะครับ เราก็ต้องใส่สนามไฟฟ้า วิธีการที่ใส่สนามไฟฟ้านะครับ เราก็จะต่อแบตเตอรี่ นะครับ ต่อแบตเตอรี่เข้าไปที่หัวและท้ายของตัวนำไฟฟ้าของเรา แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็น สัญลักษณ์ที่เราใช้ขีด2ขีดนี้แทนนะครับ อันนี้คือ แบตเตอรี่ หรือภาษาที่เราคุ้นเคยกันก็คือถ่านไฟฉายนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายเนี่ยก็จะมีขั้วอยู่2อันนะครับ คือขั้วบวกก็จะใช้ ขีดที่ยาวกว่านะครับ แทนขั้วบวก อีกอันนึงก็จะเป็นขั้วลบ พอเราเอาแบตเตอรี่มาต่ออย่างนี้แล้วนะครับ มันจะทำให้เกิด สนามไฟฟ้า นะครับ ทิศทางไปทางขวาอย่างนี้ นะทิศทางไปทางขวาอย่างนี้ ซึ่งสนามไฟฟ้าชี้ไปทางขวาเนี่ย อันนี้ สนามไฟฟ้าชี้ทีนี้เพราะว่ามันก็จะออกจากบวกนะครับ แล้วก็ไปทางลบ เพราะนั้นก็จะชี้ทางนี้ อิเล็กตรอนที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะรู้สึกถึง แรงที่ไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะวิ่ง ทางนี้นะครับ วิ่งทางนี้ ทีนี้ อิเล็กตรอนเนี่ยมันมีประจุเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกกระแสไฟฟ้าที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย เราจะพูดถึงกระแสไฟฟ้าที่วิ่งสวนทางกับของอิเล็กตรอน นะครับพูดง่ายๆคือกระแสไฟฟ้าที่เราพูดถึงในวงจรเนี่ยจะเป็นทิศเดียวกับสนามไฟฟ้าที่ชี้อยู่ในตัวนำไฟฟ้า นั่นก็คือเราจะบอกว่าสนาม กระแสไฟฟ้า ไหลทางนี้นะครับ ก็คือไหลออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ นะครับ วิ่งผ่านตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ไหลกลับมาที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ นะครับ ไอตรงนี้นะครับคือกระแสไฟฟ้าเนี่ย จะเรียกว่าเป็น conventional current ก็คือเป็นกระแสไฟฟ้าที่เราตกลงกันนะครับว่าเราจะเรียกกระแสไฟฟ้าให้ มีทิศทางอย่างนี้ก็คือออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่แต่ว่าความจริงแล้วนะครับอันนี้ก็ เราแค่ ตระหนักไว้เฉยๆว่า มันคืออิเล็กตรอนวิ่งสวนทางกับ conventional current นะครับจริงๆแล้วอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่ง จากขั้วลบไปยังขั้วบวกนะครับวิ่งสวนทางกันแต่ด้วยความที่ว่าเราให้ประจุของอิเล็กตรอนมันเป็นลบ นะครับเพราะนั้นมันก็เลยวิ่งสวนทางกันอย่างนี้ แต่ว่าใน จุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะพูดถึงแค่ conventional current นะครับนั่นก็คือกระแส ที่เรา ตกลงกันนะครับว่ามันไหลออกจากแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับวิ่งผ่านตัวนำไฟฟ้าแล้วก็ไหลกลับมาที่ขั้วลบ นะครับ ทีนี้แบตเตอรี่เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติในการ ผลักนะครับให้อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่มากหรือน้อยแตกต่างกัน ก็แปลว่าแบตเตอรี่แต่ละตัวเนี่ยก็มีสนามไฟฟ้าที่ให้ในตัวนำไฟฟ้านะครับที่ไม่เท่ากัน นะครับส่วนมากเราจะไม่พูดถึงสนามไฟฟ้า เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่วัดได้ค่อนข้างยากนะครับในการทดลองจริงๆ ส่วนมากเราจะพูดถึงเรื่อง ศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะครับวิธีการที่เราพูดถึงศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่เนี่ย นะครับเราจะใช้จุดอ้างอิงซึ่งส่วนมากจะเป็นจุดอ้างอิงที่อยู่ติดกับขั้วลบ ของแบตเตอรี่ นะครับซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็น V นะครับ V คือศักย์ไฟฟ้าที่เราพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราบอกว่าเป็นจุดอ้างอิงคือ V reference เราสามารถเราจะให้นี้เป็น0นะครับศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ก็คือ V 0 โวลต์นะครับ แล้วทุกอย่างที่เราพูดถึงศักย์ไฟฟ้าที่จุดอื่นๆในวงจรเนี่ย นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงแค่ศักย์ไฟฟ้าเฉยๆเราก็จะพูดถึงว่าเป็นศักย์ไฟฟ้าที่เทียบกับจุดนี้นะครับอย่างเช่น จุดที่อยู่ด้านซ้ายของแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีศักย์ไฟฟ้า เท่ากับศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่เอง นะครับอย่างเช่นอันนี้ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ที่มีศักย์ไฟฟ้า 1.5 โวลต์ที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะ เป็น 1.5 โวลต์นะครับ พอบอกว่าเป็น 1.5 โวลต์เนี่ยนั่นคือศักย์ไฟฟ้าที่เทียบกับจุด ตรงนี้ที่เราเรียกว่าเป็นศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ0ศักย์ไฟฟ้าตรงนี้นะครับก็จะให้พลังงานกับอิเล็กตรอนนะครับซึ่งจะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยสามารถวิ่งอยู่ในวงจรได้นะครับ เราก็จะไม่พูดถึงสนามไฟฟ้าแล้วนะครับเราก็จะพูดถึงแค่ ศักย์ไฟฟ้าที่ สร้างโดยแบตเตอรี่แค่นั้นเองนะครับทีนี้กระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรนะครับ ปรากฏว่ามันเป็นอัตราส่วน มันแปรตามตรงนะครับกับศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่ที่เราใส่เข้าไป นะครับ I เนี่ย จะแปรผันตรงนะครับ กับศักย์ไฟฟ้า ที่เราใส่เข้าไป แปลว่าถ้าเกิดเราเพิ่มศักย์ไฟฟ้าของแบตเตอรี่เนี่ยเป็น2เท่ากระแสที่ไหลก็จะกลายเป็น2เท่าด้วยนะครับ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้นะครับเราสามารถเขียนค่าคงที่ของการแปรผันได้นะครับโดยที่เราจะเขียนให้ I มีค่าเท่ากับ V หารด้วย R เพราะนั้น R จริงๆมันก็คือแค่ค่าคงที่ของการแปรผันของ ระบบของเรานะครับซึ่ง R ขึ้นกับอะไรบ้าง R ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวนำไฟฟ้าที่เรามาต่อให้มันครบวงจรเนี่ยนะครับมันมีขนาดใหญ่หรือเล็กทำจากวัสดุอะไรนะครับ R เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น ค่าความต้านทานนะครับ หรือ resistance นะครับ ซึ่งก็จะมีหน่วยนะครับ หน่วย คือโอห์มนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ OHM นะครับ บางทีเราจะใช้อักษรกรีกแทนนะครับนั่นคือตัวโอเมก้าใหญ่ นะครับโอเมก้าใหญ่ เช่นเราจะบอกว่าตัวต้านทานนะครับมีค่าความต้านทาน1โอห์มหรือ2โอห์มอะไรก็ว่าไป อันนี้ I เท่ากับ V ส่วน R หรือว่าถ้าเกิดเขียนใหม่คือ V เท่ากับ IR เนี่ย อันนี้ก็มีชื่อนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นกฎของโอห์ม นะครับก็เป็นตัว กฎที่ใช้บอกนะครับว่าค่าความต่างศักย์ สัมพันธ์กับกระแส ไฟฟ้ายังไงนะครับถ้าเกิดค่าความต้านทานมันสูงนะครับค่าความต้านทานสูงเนี่ยก็จะทำให้กระแสไหลน้อยนะครับส่วน V ส่วนมากก็จะเป็น V ที่ กำหนดโดยแบตเตอรี่หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวต้านทานนะครับตัวต้านทาน มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นกับอะไรบ้างนะครับเราพิจารณาถึง วัสดุเดียวกันเนี่ยปรากฏว่า ถ้าเกิดเราให้ ตัวนำไฟฟ้าของเราเนี่ยมีขนาดยาวขึ้นนะครับค่าความต้านทานก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดเราให้ ตัวนำไฟฟ้าของเราเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดมากขึ้นนะครับ ค่าความต้านทานก็จะน้อยลง เพราะเราสามารถเขียน ค่าความต้านทานนะครับ ได้ นะครับโดยที่ขึ้นกับค่าโรค่าโรนี้เรียกว่าเป็นสภาพต้านทานนะครับ สภาพต้านทาน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า resistivity นะครับ สภาพต้านทานนี่เป็นปริมาณที่ขึ้นกับชนิดของ ตัวนำไฟฟ้านะครับว่าเป็นทองแดงเป็นเงินหรือเป็น โลหะชนิดแบบไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ความยาวนะครับแล้วก็หารด้วยพื้นที่หน้าตัด ทีนี้พื้นที่หน้าตัดนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็น1ส่วนพื้นที่หน้าตัดเพราะนั้นพื้นที่หน้าตัดยิ่ง เยอะยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ค่าความต้านทานนะครับยิ่งน้อยลงนะครับ L เนี่ยอยู่ข้างบนคือถ้าเกิดตัวนำไฟฟ้าเนี่ยยิ่งยาวนะครับก็จะทำให้ค่าความต้านทานยิ่งเยอะ ส่วนสภาพต้านทานนะครับ ก็ อย่างที่เห็นในตารางนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าสภาพต้านทานของ วัสดุแต่ละอย่างนะครับก็จะมีค่าที่ไม่เท่ากันนะครับ เราก็เห็นว่าสำหรับโลหะเนี่ยก็จะมีค่าค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วสำหรับ ตัว เขาเรียกว่าเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับนั่นก็คือส่วน วัสดุที่ไม่ค่อยให้อิเล็กตรอนวิ่งผ่านได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับก็จะมี สภาพต้านทานที่ค่อนข้างโตนะครับ ก็จะเห็นได้จากตารางข้างล่างนี้ ที่โชว์ให้เห็นอยู่นี้นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูตรงนี้นะครับเพราะนั้นตัว R เนี่ยที่เราพูดถึงค่าความต้านทานหรือ resistance ของ วัตถุ หรือว่า ตัวนำไฟฟ้าของเราเนี่ย นะครับเราสามารถเขียนวงจรตรงนี้นะครับให้อยู่ในรูปที่มัน กระชับมากขึ้นนะครับโดยการใช้สัญลักษณ์แทน ตัวตรงนี้นะครับ อะไรก็ตามที่มีค่าความต้านทานนะครับนี่มี resistance เนี่ยเราสามารถเรียกว่าเป็นตัวต้านทานได้นะครับ ไม่ว่ามันจะมากหรือน้อย นะครับตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือตัวต้านทานที่มีค่าความต้านทานต่ำ นะครับ จากอันนู้น นะครับเรามี สัญลักษณ์ของแบตเตอรี่แล้วนะครับซึ่งก็คือขีดแบบนี้ ส่วนสัญลักษณ์ของตัวต้านทานนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกับสปริงอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์วงจรแทนวงจรนั้นนะครับอันนี้ก็จะมี ตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งก็จะมี ค่าความต่างศักย์ของแบตเตอรี่เป็นเท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นค่า ความต้านทาน R ของตัวต้านทาน R ตัวนี้ นะครับ ซึ่งมันก็จะมีกระแสไหลนะครับกระแสไหล เท่าไหร่ก็เป็นไปตามกฎของโอห์มนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R อันนี้บางทีนะครับในหนังสือบางเล่มเนี่ย สัญลักษณ์ของตัวต้านทานนะครับ จะไม่ใช่สปริงอย่างนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ใช้แทนกันได้นะครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ใน หนังสือที่ พิมพ์ในสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนอันที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นในทางยุโรปนะครับ ก็จะใช้แบบนี้ นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ก็ดูว่าสะดวกแบบไหน ตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นเรามีแบตเตอรี่นะครับที่เป็น ถ่านอย่างเช่น AA ที่เราซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วต่อเข้ากับตัวต้านทานนะครับที่มีค่าความต้านทานเท่ากับ 10 โอห์ม นะครับ กระแสไฟฟ้าจะมีค่าเท่าไหร่ก็อันนี้ก็ง่ายมากเลย มันก็คือ 1.5 โวลต์นะครับ หารด้วย 10 โอห์ม ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.15 แอมป์ หรือว่าบางทีก็จะเขียนเป็น 150 มิลลิแอมป์ นะครับ แบบนี้ก็ได้ 150 มิลลิแอมป์ แบบนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ กฎของโอห์มได้ แบบง่ายๆนะครับ